ไปเลยเอมริก สวัสดีครับ Welcome back to nine SafeGamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Total War Warhammer 3 กับซีรีส์ Total War Warhammer 3 เทคนิคครับ วันนี้เราจะไปสอนเทคนิคการใช้มังกรที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เทคนิคการใช้เวทต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เราใช้ Prince Imrik ก็คือพ่อมังกรของเรานี่เอง เดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้ Fire Breath ครับ Fire Breath ก็คือลมหายใจมังกรนั่นเอง จัดเป็น magic ประเภท missile สามารถใช้ได้ สาม ครั้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ปกติแล้วเนี่ย
Fury of the Forge God!
คนส่วนใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะรีบร้อนเนาะ
The Phoenix rises!
เนี่ย ก็จะกดใช้ skill ไปเลยตั้งแต่แรกนะ ครับ
The dragon!
ไปเลยเอมริก เนี่ยเขาก็จะพ่นไฟใส่อย่างนี้ครับ Fire Breath อ่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามันเราฆ่าไปได้ ยี่สิบหก ตัวเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ที่ถูกต้องกัน อ่ะ ถัด มาเราก็เริ่มสั่งให้มันไปครับ
Understood! Orifa!
ป้า
King! It will be done!
อ่ะ เอมริกมารอตรงนี้ครับ เราก็กล่าวว่าแนวปะทะอยู่ตรงไหนฮะ เราดูว่าแนวปะทะมันอยู่แถวๆนี้ ผมก็ต้องเอาตัวเจ้าอิมริกนะครับ วนไปตั้งหลักนิดนึงฮะ
Crown Prince moving!
แล้วก็เปลี่ยนมาโจมตีจากด้านข้างแทนนะครับ อ่ะ มา เอมริกมาไวๆ ใกล้เข้าแนวปะทะแล้วครับ นี่ โอเค ปะทะกันเรียบร้อย คราวนี้เราค่อยกดครับ Magic Missile unit นี้ก็ได้นะครับ มันก็จะพ่นไฟออกมา ตูม จะเห็นได้ว่าเราฆ่าไปรวดเดียว เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า ตัวฮะ อันนี้จะได้ผลดีกว่าแบบโจมตีแบบด้านหน้าอย่างมากนะครับ อันนี้ก็เทคนิคสามารถเอาไปปรับใช้ได้ ถัดมานะก็จะเป็นในส่วนของเวทไฟฮะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้เจ้าตัว Burning Head ก็คือไฟเวทไฟหัวกะโหลกนี่เอง ก็จัดเป็น Category Wind นะครับ Lore of Fire นะ เราดูที่สัญลักษณ์นี้ครับ Wind ถ้าคนทั่วไปหรือว่ามือใหม่ฮะ ก็อาจจะใช้แบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอาไว้ดู รีบร้อนครับ รีบใช้ฮะ ก็ยิงไฟไปล่วงหน้าเลยฮะ เดี๋ยวรอมันมีระยะด้วยฮะ อ่ะ ใกล้ๆระยะแล้ว ยิง เป็นต้น เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ครับ แทบไม่ตายเลยฮะตายไปตัวเดียวเอง อันนี้เป็นการใช้ที่ผิดวิธีเนาะเดี๋ยวเราไปดูการใช้ที่ถูกต้องกัน อ่ะไปกันเลย รอบนี้จะเป็นวิธีการใช้ที่ถูกต้องครับ เร่งเวลานิดนึง อ่าจริงๆนักเวทเนี่ยอยู่ด้านหลังก็ได้ครับไม่ต้องเป็นด้านหน้าเหมือนมังกรนะฮะ มาแล้ว เหล่าเอลกับเหล่าหนู อ่ะโอเคเราใช้เวทนี่ครับ นี่เราคลิกมาแล้วเราก็กดคลิกไปหนึ่งทีแล้วก็ค้างไว้ไม่ต้องปล่อยนะครับ แล้วก็เราค่อยปล่อยครับจากด้านข้าง ก็เป็นอย่างนี้ นี่ครับ หัวกะโหลกมันจะวิ่งยาวเลยครับ ตามแนว เราก็ต้องกะดีๆนะไม่งั้นมันจะโดนพวกเรา จะเห็นได้ว่าตายไปสามสิบสองตัวครับ เป็นไงดีกว่ากันหลายสิบเท่าครับ โอเคแล้วก็มีโอกาสชนะเลยเป่าทีเดียวชนะเลยครับเนี่ยตอนนี้ อ่าถัดมาก็จะเป็นเวทประเภท Bombardment ครับ ประเภทนี้เนี่ยอาจจะต้อง ระวังการใช้นิดนึงฮะมันร่ายเวทค่อนข้างนานนะฮะถ้าเกิดกะจังหวะผิดเนี่ยมันก็อาจจะไม่โดนศัตรูก็ได้นะครับ อ่ะผมกะไว้ตรงนี้ เนี่ย เนี่ยครับ อ่ะอันนี้พอดีแล้วบางทีศัตรูมันก็รู้ครับมันก็หลบเนาะ อันนี้คือการใช้เวทที่ ไม่ถูกจังหวะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ลองแบบที่มันถูกจังหวะกันอ่ะ อันนี้วิธีการใช้ Bombardment คือ นี่ครับ กดมันตอนที่มันชนไปแล้วครับ ยิ่งกองทัพศัตรูมันหนาๆเนี่ยยิ่งได้ผลดีครับ เห็นได้ว่าตายยี่สิบสามตัวครับจากเมื่อกี้แทบไม่โดนเลยครับ แล้วก็ชนะด้วย ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเวท Vortex ครับเวท Vortex เนี่ยไม่ต้องรอครับเราเป่าไปก่อนได้เลยครับ เพราะว่าเวทมันจะแรนดอมวิ่งนะฮะ เนี่ย มันแรนดอมไปซ้ายไปขวาเนี่ยไม่ไม่แน่ใจเลยแล้วแต่มันนะมันถ้าเกิดมาใกล้ๆเนี่ย มันก็จะโดนพวกเดียวกันได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรมาปล่อยตั้งแต่ก่อนที่กองทัพปะทะกัน ถัดมานะฮะก่อนที่เราจะไปดูเทคนิค overcasting เนี่ยเรามาดูเทคนิค normal casting กันก่อนครับโดยเราจะเลือกเป็น Vampire Coast แล้วก็เลือก Lore of Deep ครับอ่ะไปดู normal casting กัน อ่ะอันนี้ก็จะเป็น normal casting ศัตรูกำลังเคลื่อนที่เข้ามา เราก็จะเย็นๆไม่ต้องรีบ ลากเมาส์คลิกซ้ายไว้แล้วก็ปรับทิศทางเตรียมปล่อยครับ ปล่อยได้ เรือผีครับ การล้างแค้นของเรือผี หรือเรือผีพิฆาต อ่ะ ยิงเข้าไปเต็มๆ โอ้โห ตายเพียบอ่ะ ตายอย่างแรง อ่ะ มาดูกันว่าตายไปทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวครับ อย่างโหด ก็เทคนิคถัดไปนะครับ จะเป็นเทคนิคในส่วนของ overcasting ก็เนื่องจากว่าถ้าเราเล่นในแผนที่แคมเปญเนี่ย อ่า เราสามารถอัพเลเวลนักเวทหรือหลอดของเราขึ้นไปได้ แล้วก็เขาจะมีเวทขั้น Advanced นะครับ ขั้นอัปเกรด แต่ว่าบางคนเนี่ยไม่เคยใช้เลยฮะ เพราะว่าไม่รู้ว่าใช้ไงจริงคือง่ายๆครับ แค่กดสองครั้ง หรือบางคนก็ขี้เกียจนะครับ กดอันนี้ค้างไว้แต่แรกก็ได้ครับ กดครั้งหนึ่งครับ มันจะขึ้นเป็น overcasting อยู่แล้ว อ่ะ คราวนี้ก็จัดเลยดิ อันนี้ก็จะว้าวเลยครับ มันจะแรงกว่าเดิมฮะ โอ้โห โหดมากขอบอก ตายเรียบอะ ฆ่าไปกี่ตัว ดูซินาย สี่ร้อยแปดสิบสี่ ตัวครับ overcasting เป็นไงบ้าง <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Dragon Breath หรือลมหายใจมังกร เวทประเภทที่จัดอยู่ในประเภท Wind Category นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหัวกะโหลก เรือผีพิฆาต แล้วก็นอกจากนี้ยังมี Bombardment สามประเภทนี้นะครับ ควรจะใช้หลังจากที่กองทัพศัตรูกับกองทัพของเราเนี่ยเคลื่อนที่เข้ามาปะทะกันแล้วนะครับ โดยให้แนวปะทะเนี่ยเป็นเส้นตรง แล้วเราก็จะยิงเวทจากด้านข้าง ส่วนถัดมานะครับ จะเป็นเวทในส่วนของ Vortex เวทประเภทนี้จะมีการแรนดอมสุ่มนะครับ เคลื่อนที่ซ้ายขวาหน้าหลังก็แล้วแต่ตามใจมันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรต้องใช้ก่อนเพื่อนนะครับ ใช้ก่อนที่กองทัพศัตรูจะเคลื่อนที่เข้ามาปะทะกองทัพของเรา เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับกองทัพตัวเองครับ ว่าง่ายๆคือใช้เวทไปโดนพวกตัวเองประมาณนั้น อ่ะ ถัดมาในส่วนของ normal cast แล้วก็ overcasting นะฮะ อันนี้ชัวร์อยู่แล้วว่าการ overcasting เนี่ย การกดคลิกสองครั้ง หรือว่าการกดปุ่มด้านขวาล่างค้างไว้เป็น overcasting เนี่ย มันให้ประสิทธิภาพและก็แรงกว่านั่นเอง แต่ก็แลกมาด้วยมาน่าที่มากกว่า แล้วก็บางทีก็มีโอกาส miscast ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปสไตล์นี้นะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะ ถ้ามีความเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้น playlist ด้านขวาไว้ให้นะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ